ห้าสี่สามสอง
อ่าเห็น
สิ่งที่เรา
เห็นเจ้าโพสต์โพสต์อะไรตัดพ้อ
โพสต์ตัดพ้ออะไรก่อนหน้านี้เกิดอะไรยังไงขึ้น
อ๋อ อ่า ผมว่า <laughs> โพสใน Facebook ใช่ไหมครับ
ใช่
จริงๆมันมันน่าจะเป็น คือจริงๆแล้วเนี่ยเราเป็นคนสาธารณะไม่ไม่ควรโพสต์หรอกครับมันก็ไม่อยากให้ เอฟ ซี เป็นห่วงเดี๋ยวเขาก็หาว่า สร้างภาพอะไรอย่างงี้แต่แต่ความจริงที่เราอยากโพสต์ไปเพราะว่า ผมแค่อยากอธิบายว่า การเป็นนักแสดงหรือว่าเป็นนักร้องก็มีหัวใจเพราะผมก็เป็นคนธรรมดาบ่ได้บ่ได้ร่ำรวยหรือว่าบ่ได้ บ่ได้ไม่ได้มาจาก คือดาวอะไรแบบขนาดนั้นครับก็เป็นคนธรรมดาเดินดินคนหนึ่งก็อาจจะคือมันอาจจะเป็นเพราะว่าเราเราไปใส่ใจกับคอมเมนต์ต่างๆหรือว่าเรื่องที่ คอมที่คอมเมนต์มาถึงเราอื่นๆที่ ที่เราเก็บไว้ในใจมาตลอดในเรื่องที่มันเราไม่ได้ทำอะไรเงี้ยครับแล้วก็
ก็คือน้อยใจนั่นแหละ
ก็ก็ก็มันอาจจะเป็นอารมณ์น้อยใจแล้วก็อยากอธิบายให้เขาได้รับรู้มากกว่าว่าคือถ้าถามว่าในที่ผ่านมา คือข่าวต่างไร้มารยาทก้าวร้าวอะไรอย่างเงี้ยก็คืออยากให้รู้จากผมแล้วค่อยแล้วค่อยด่าผมคอมเมนต์ผมได้ไหมคือถามว่าก็มีเฉพาะกลุ่มแหละครับกลุ่มที่เขารู้จักเราเขาก็ support เราแต่เราก็ไม่อยากให้มองว่าเฮ้ยก็มีติ่งปกป้องอะไรเงี้ยคือไม่อยากให้คิดแบบนั้นนะครับผมอยากให้ทุกคนรู้จักผมในแบบที่ผมเป็นจริงๆแล้วแล้วสักวันหนึ่งผมก็เชื่อว่าเราจะได้รู้จักกันแล้วก็ถามว่าเรื่องมารยาทเรื่องการไหว้ของผมผมเชื่อเลยว่าถ้า ถามแค่คนที่อยู่ในบริษัทผมอะไรกันผมผมไหว้ตั้งแต่ยามหรือสวัสดิการไปถึงชั้นชนผู้ใหญ่ผมไม่เคยวัดว่าใครจะต้องสูงใครต้องต่ำเพราะ เพราะผมก็คือคนธรรมดาคนหนึ่งที่เราให้เกียรติเราก็ย่อมได้เกียรตินั้นกลับคืนมาซึ่งการครับ
เอาเอาก่อนเลยเอา
ซึ่งการไหว้ผมก็เชื่อว่าเป็นการที่ทำให้ คนที่อยู่ตรงหน้ารู้สึกดีด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
จริงๆอย่างเราโดนมาตลอดทำให้เราต้องแบบเปลี่ยนตัวเองเลยไหมคะแบบว่า
ผมเปลี่ยนหนึ่งสิ่งแรกที่ต้องเปลี่ยนคือเราต้องใจเย็นมากขึ้นครับ ใจเย็นในการตัดสินใจปัญหาแล้วก็ไม่อะไรที่ไม่ควรโต้ตอบหรือไม่ควรที่จะไป สุมสุมฟืนใส่ไฟเพิ่มนะครับแล้วก็นิ่งๆขึ้นแต่ถามว่าใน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 ส่วนที่เรานิ่งขึ้นเนี่ยเราก็มีสิทธิ์ที่จะ ปรับปรุงแก้ไขตัวเองไปในการพูดการโพสต์ผมว่าไม่ไม่ผิดหรอกครับแต่ผมแค่อยากอธิบายให้รู้ว่า เออบางครั้งเนาะศิลปินนักร้องหรือคนเวลาที่เราคอมเมนต์เวลาที่เราทำอวตารเป็น YouTube มาด่ามาว่าไอเด็กไร้มารยาทไอลูกคือมันถึงบุปการีอะไรต่างๆเนี่ยผมเชื่อว่าถ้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 าคุณเป็นคนโดนเองคุณก็รู้สึกไม่ดีเหมือนกันแต่ถามว่าในเส้นทางของนักร้องมันก็ต้องเจอผมว่ามันก็ต้องเจออีกถึงวันนี้ผมจะอธิบายก็ต้องมีคอมเมนต์ อีกแบบนึงเอาไว้ว่า ก็มึงไร้มารยาทมึงอย่างนี้ผมว่าก็ต้องมียังไงผมก็ขอพูดตรงนี้นะครับว่า ก็ขอถ้ามันผิดพลาดในอดีตถ้าผมเป็นคนที่ ขี้เก๊กหรือว่ารู้สึกไม่ดีเวลามองผมพร้อมที่จะปรับปรุงตัวเองครับแล้วก็ให้สัมผัสผมมีโอกาสผมก็จะ ถึงถึงวันนี้คุณจะด่าผมหรือว่าจะว่าผมแต่ถ้าวันหนึ่งผมได้มีโอกาสเจอคุณในขณะที่คุณลำบากผมพร้อมจะยื่นมือช่วยเหมือนเดิมผมพร้อมที่จะปรับปรุงในการ ผมเชื่อว่าการแก้แค้นที่ดีที่สุดคือการให้อภัย คือการ สร้างมิตรภาพสร้างความสุขให้กันและกันมากกว่าในขณะที่บ้านเมืองเราก็เป็นแบบนี้ในปัจจุบันอะไรอย่างเงี้ยครับ
คิดว่าวันนี้ตัวเราเปลี่ยนไปเยอะไหมคะจากตอนนั้น
ก็ เปลี่ยนเยอะไหมผมว่าเยอะพอสมควรครับยิ่งยิ่งตอนที่ ได้เป็นทหารนะครับแล้วก็ได้มาเป็น The Mask นี่ครับ มันทำให้ผมรู้สึกว่าคือช่วงที่ผมใส่หน้ากาก The Mask ผมพูดให้ฟังนะว่าผมไปอีกโลกหนึ่งเลยผมผมเหมือนได้ทำในสิ่งที่ตัวเองไม่ไม่เคยได้ทำและผมก็ได้ ทดสอบตัวเองในการทำสยามเมืองยิ้มอ่ะมันมันเป็นสิ่งที่ทำให้รู้เออตอนที่ผมปล่อยเพลงนี้ไปมีคนคอมเมนต์ว่าเบิ้ลทำให้เพลงนี้คนไทยมีรอยยิ้มร้องไห้อะไรเรามันทำให้เรารู้สึกเฮ้ยเราต้องทำอะไร เพื่อตัวเองและเพื่อประเทศมากขึ้นวันวันที่เรายังไม่ดังเราถามตัวเองว่าจะทำยังไงเพลงถึงจะดังแต่วันที่เรามีชื่อเสียงแล้วเนี่ยเราจะทำยังไงให้ ดังแล้วช่วยอะไรให้สังคมบ้างอะไรเงี้ยเราก็เลยเลือกที่จะแบบ ไปอยู่กับพี่บิณฑ์บรรลือฤทธิ์อย่างเงี้ยผมก็ไปมูลนิธิแล้วก็หรือว่าเวลาที่ผมไปคอนเสิร์ตต่างๆที่ใกล้สถานที่หมาป่วยมะเร็งแมวที่อุบัติเหตุผมก็จะรวบรวมเงินจากบ้านแฟนคลับนะครับที่เขาอยากจะทำคนละร้อยคนละยี่สิบเอาไปทำช่วยน้องหมาน้องแมวอะไรเงี้ยแต่ไม่ได้โพสต์ลงโซเชียลนะครับเพราะว่าผมไม่อยากสุ่มเสี่ยงเรื่องการโอนเงินนะคือได้น้อยได้หลักพันแล้วก็ทำหลักพันได้หลักหมื่นก็ทำหลักหมื่นอะไรอย่างเงี้ยครับทุกวันนี้ก็เลือกที่จะอยู่กับความสุขแล้วก็การที่เราทำดีดีกว่าอะไรที่มันเข้ามาในชีวิตแล้วเราไม่ได้ทำเราก็ต้อง เราก็ต้องยอมรับว่าเราไม่ได้ทำเราก็ต้องอธิบายให้เขาเข้าใจแต่ถ้าสิ่งไหนที่เราทำแล้วมันผิดจริงๆเราก็ควรที่จะปรับปรุงแก้ไขไม่ใช่แก้ตัวผมเชื่อว่า ตรงนี้จะทำให้ผมอยู่ได้แบบมีความสุขจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
แต่อย่างเราอ่านคอมเมนต์บ้างคะ
เบิ้ลเปลี่ยนไปเลยค่ะ
ก็พยายามไม่อ่านดีกว่า
อืมไม่อ่าน
ต่อจากนี้ไม่อ่านเนี่ยจริงๆก็ไม่ค่อยอ่านนะครับผมไม่ค่อยอ่านเดี๋ยวแล้วแต่ว่ามันอาจจะมีบางครั้งที่มันสะดุดหัวใจเกินไปแล้วมันมันรู้สึกว่ามันจี้มันจี้ความรู้สึกมัน ยังไงมันมันจริงไม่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 ดีกว่า มันไม่ได้ขนาดนั้นหรอกแต่ว่ามัน
แต่เราก็เป็นคนโซเชียลเราก็เลี่ยงที่จะไม่อ่านก็ไม่ได้ทั้งหมด
ใช่ครับคือเบิ้ลเล่นเองทุกอย่างครับทั้ง ไอ จี แฟนเพจ Facebook อะไรอย่างเงี้ยครับก็คือทุกอย่างที่เราคุยกับแฟนคลับเวลาที่เราโพสต์เนี่ย เราถึงแฟนคลับคือด้วยตัวของเราเองแอดมินจะช่วยแค่โพสต์เรื่อง งานแชร์งานอย่างเดียวแต่ถ้าเป็นภาพเป็นแชทเป็น กลุ่มแฟนคลับกลุ่มบ้านอะไรอย่างเงี้ยที่ผมตั้งขึ้นมานะจะเป็นผมตัวจริงเสียงจริงให้จริงๆอะไรครับมันก็เลย ก็อย่างที่พี่พูดครับมันก็ไม่สามารถที่จะเลี่ยงได้อะไรเงี้ยก็ต้องเห็นบ้างแต่เราก็ต้องปล่อยวางก็ต้องก็ต้องมองแต่สิ่งที่มันเป็นกำลังใจเพราะถ้าเราผิดจริงๆเขาพูดมันก็ถูกเราก็ต้องเอากลับไปปรับปรุงตัวเองให้มันให้ตัวเองออกมาดีและมีคุณภาพมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่าบางเรื่องเราก็ยอมรับ
ก็ต้องก็ต้องยอมรับนะครับถ้าเรื่องที่ผิดจริงก็ยอมรับแต่ว่าถ้าถามว่าที่ผ่านมาสามสี่เดือนที่ผ่านมาผมผมยังไม่มีอะไรที่ผมเป็นเรื่องจริงเลย ก็ก็อยากให้ทุกคนไปสืบหาความจริงครับ ครับ
โอเค
โอ้ยคือน้อยใจแท้เนาะบักหำเอ้ย ก็ต้องน้อยใจเนาะ ไม่ได้ไปบวชเนาะ